นี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเซิร์ฟของ sos games show นะคะ ก็เรามาอ่านป้ายกัน Welcome to the jump and fight นะคะ On this game Okay you are fail อันนี้เราผ่านตรงนี้มาแล้วแต่เราจะมาเล่นให้ดูอ้ายไม่เป็นไรข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราผ่านมาแล้วมันไกลมากๆเลย
26ครับ
เราจะมาเล่นตรงอีกอย่างหนึ่งนั่นไง
มาเดี๋ยวพี่ภู จะไปตกลาวาให้ดูสดๆเลย
sos Game Show เห็นแล้วนะคะ พี่ภูไปถ่ายคลิปอยู่
คือ ไปเริ่มใหม่กันนะครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยไปเริ่มใหม่ครับไม่ใช่โกง
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นมันไม่สนุกในคลิปครับ
ก็ได้
ตกลาวาเลยครับ
ไก่บ้า
ตอนนี้ก็คืออยู่ในเซิร์ฟของผมนะคะ แล้วคุณเพชรก็จะเกิดมาหน้าผมนะคะนี่คือฟันแลนด์ที่ผมสร้างเองนะคะเป็น
ฟันแล
Jump and Fight นะครับมาเราจะถ่ายตรงนี้สักกี่คลิปดีครับ
นด์
เพราะแบบคลิปเดียวมันอาจจะไม่พอนะคุณเพชร ผมสร้างเองนะ คุณเพชรระวังนะครับ
ฉันกดอันนี้อยู่
มันจะไม่มีบันไดครับ
ตอนนี้มันไม่มีบันไดแล้วนะ
โอ๊ย
เราก็ต้องโดดอย่างเดียวค่ะ ห้ามเลิกกดไอ้สเปซนั้นเด็ดขาดเลย อ๋อ
เร็วครับ ไม่คือ
วู้ผ่านได้แล้ว เกือบตกนะคะ
ไม่เป็นไรครับระวังนะครับจะตกแล้วโอ้
ตกไปแล้ว
คือ
หนุกไหมหนุกไหมแถว SOS
ขอโทษครับ
โกรธจริงๆเนี่ย อันนี้นะคะเป็นชื่อของซาวิด้าเอง
เดี๋ยวขอตัดคลิปตอนที่คุณเพชรมาถึงด้านบนนะครับ
ค่ะ
ตัดยัง
ค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะ
ต่อ
เพราะว่าเนี่ยเราลืมกดนะคะ ตอนไปถึงตรงนู้นนะเราก็มาเริ่มตรงนี้แล้วกันค่ะ จืบ
คือ
หันหน้าไปหันหน้ามาแค่นั้นนะคะ ดู SOS สิ
เมื่อกี้ คุณเพชรสลามโชก็โดดไปถึงตรงนั้นให้ได้เลย
คุณแบงค์หยุดวันไหนคะ
น้องคุณเพชรสลามโช
ค่ะ แล้วก็จะมากดปุ่ม
อ๋อเหรอคะไม่ใช่ อกกี้จะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ย
เช็คของที่
โอ้
อืม
ว้าว
เปียกค่ะที่กี้สั่งของเปียกเนี่ยส่งมาครบหมด
เอาไปทีละ2ชุดนะคะ
เพราะว่ามันจะมีส่งไปที่เพิงด้วยอะค่ะที่มีบินอะไร
ไป โยนได้เลยนะคะ
ปั๊มเลเวลนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ enchant ของ
ขอบคุณค่ะ
เป็นผมผมจะเอาให้เยอะๆเลย
จะตายทีเดียวแล้วมันไม่ได้นะ
ตายทีเดียวเดี๋ยวก็มีอีกนะคะ
ฮะได้19เอง
19ก็โยนเพิ่มดีครับ
ไม่โยนอ่ะ SOS SOS ที่ enchant ของอยู่นู่นเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
นะ
อ้าวก็คุณเพชรสลามโชว์มาฝั่งใครครับ
ฝั่งฉันเนี่ยแหละ
ก็หันหลังไปสิครับ
ไหน อ๋อ
ก็แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวฉันลงไปเอาของก่อน อันนี้
ผมจะใช้ของเลเวล30เลยครับ
เดี๋ยวนะลืม lapis มี lapis ให้ป้าเอส
มี
นี่ แล้วก็ไป craft ใช่ไหม
เอา diamond craft เองเลยนะครับ diamond นี่ก็ craft ทำชุดเกราะทำอะไรเลยได้นะคะ
อู้ฉันได้เยอะมากเลย
ดาบหินแทนดาบ diamond
ฉันได้ lapis 64 3ชุดแล้วก็24อีก1ชุด
จะใช้ไอยาเพิ่มเลเวลให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเสกได้นะครับเสกเพิ่มได้นะครับคุณเพชรสลาม
ฉันมาอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อ กลับหลังเมื่อกี้กลับหลังไปนะคะ
โอเค เราจะใช้ lapis มาก
ห้องที่สอง
ธนู ลูกธนู โอเคดาบ ตอนนี้อย่าเพิ่งตีกันนะคะ
ขอทดสอบหน่อย ดี
This is Sparta.
ผิดอัน ขอบล็อกเดียวก็พอนะคะเพื่อให้ต่อไปถึงลูกธนูได้
ชุดเกราะผมอย่างดีเลยนะครับ
มีชุดเกราะด้วยเหรอฉันไม่เห็นรู้
ใช่ครับ ก็คุณต้องไปเอา diamond ก่อนไงครับ
SOS เนี่ย
เพิ่ม ทำให้ถึงเลเวล 30เลยครับ แล้วของ enchant จะดีทุกอย่างครับ
หมดเลเวลเลยเหรอ ทุกอย่าง
ใช้ยาหมดตัดคลิปเลยครับ
ยาของ SOS อะ